สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูว่าจัดบ้านยังไงให้น่าอยู่นะคะ เรามีพื้นที่บ้านก็คือบ้าน ยี่สิบ ตารางวา บ้านเป็นบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้น สองห้องนอน เรามาดูที่ห้องโถงนะคะ ห้องโถงชั้นล่างนะคะ นี่ค่ะการจัด เริ่มจาก เฟอร์นิเจอร์นะคะ ในการเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์ ดูนะคะ บ้านเราหลังเล็กนะคะ อย่าเลือกเฟอร์นิเจอร์ที่ใหญ่จนเกินไป ของเราก็จะเลือกในลักษณะว่า เป็นไม้นะคะ แล้วก็จะมี นี่ค่ะ เป็น เป็นไม้ เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้เพื่อที่ความโปร่งนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เป็นมุมนี้ มุมนี้ก็จะเป็นมุมนั่งเล่น มุมโปรดของบ้านนี่นะคะ พื้นที่ ส่วนประตูนะคะ ประตูก็จากที่ว่าจากเดิมทาวน์เฮาส์ก็จะเป็นประตูทึบบานเดียวนะคะ เราก็แก้ไขที่ แบบเลยค่ะ เราทำเป็นประตูเต็มหน้าบ้านเลยนะคะ เป็นประตูโปร่ง เพื่อที่พื้นที่บ้านจะดูโปร่ง โล่ง ดูแล้วสบายตานะคะ แล้วก็ส่วน นี้ค่ะ เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างตู้ควรจะเป็นตู้ทึบนะคะ ไม่ควรจะเป็น ตู้โปร่ง ตู้ทึบคือเราสามารถเก็บของ เก็บของไว้ในตู้ได้ เพื่อที่ว่าจะดูบ้านไม่รก นี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ ส่วนนี้ของเราด้านหน้าก็จะเป็นมุมหิ้งพระ พื้นที่เนี่ยบางคนอาจจะถามว่าทำไมหิ้งพระมาอยู่ชั้นล่าง คือบ้านเรามันเป็นสองห้องนอน ข้างบนก็จะเป็นห้องนอน ทั้งสองห้องเราจะทำหิ้งพระในห้องนอนมันก็ดูกระไรอยู่ เราก็เลือกเอามุมนี้ไปเลยว่า ทำเป็นห้องพระ แล้วก็ นี่ค่ะเฟอร์นิเจอร์ ทุกอย่างตู้ควรจะเป็นตู้ทึบนะคะ จะดูให้บ้านดูโปร่งโล่ง ไม่รกอะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สำหรับนี่ค่ะ ดูนะคะ เฟอร์นิเจอร์ แล้วก็มุมนั่งเล่น มุมนี้จะมุมเป็นมุมโปรดของทุกคนเลยนะคะ คือทุกคนมาก็จะชอบมุมนี้มากเลย คือบ้านถ้าดูภาพโดยรวมนะคะ ถึงแม้จะเป็นห้องเล็กๆ แต่ถ้าเราจัดวางให้ลงตัว นี่ค่ะ บ้านก็จะดูโปร่งโล่งสบายตา แล้วก็นี่ค่ะ สวยค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ กดติดตามเราด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราเอาห้องรับแขก ห้องเล็กๆ มุมเล็กๆ มานำเสนอ เผื่อบางคนอาจจะกำลังมองหาว่าจะจัดบ้านทาวน์เฮาส์พื้นที่แค่นี้แคบแค่นี้ทำยังไงจัดยังไง เผื่อเห็นของเราแล้วอาจจะชอบ ลองจัดดูนะคะ จัดยังไงให้สวยแล้วก็สะอาด เน้นสะอาดเป็นหลักนะคะ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เราก็จบลงแค่นี้นะคะสำหรับห้องรับแขกทาวน์เฮาส์สองชั้น ยี่สิบ ตารางวา จัดบ้านยังไงให้น่าอยู่ อย่าลืมกดติดตามเรานะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ